ดิจิทัลที่โลกก้าวเข้าสู่การปฏิวัติทางเทคโนโลยี การมีความรู้และทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ไม่เพียงแต่เป็นข้อได้เปรียบในการแข่งขัน แต่ยังเป็นความจำเป็นพื้นฐานสำหรับการทำงานในทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจ การศึกษา การแพทย์ การเกษตร หรือแม้กระทั่งงานศิลปะและสร้างสรรค์ เทคโนโลยีดิจิทัลได้เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน การสื่อสาร และการจัดการข้อมูลอย่างรากฐาน ทำให้องค์กรและบุคคลสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และสร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ได้อย่างต่อเนื่อง การเข้าใจและสามารถใช้งานเทคโนโลยีเหล่านี้ จึงเป็นทักษะที่ขาดไม่ได้สำหรับมืออาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด